ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย และท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วก็เรียนท่านเอกอัครราชทูตกลุ่มประเทศสมาชิกคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ First of all, welcome to all Excellency to join us with the press conference today. ค่ะแล้วก็ท่านบริหารรวมถึงข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นวันนี้ดิฉันมีความรู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานการแถลงข่าวซึ่งถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของนโยบาย Medical Hub นั่นก็คือความสำเร็จที่เราได้มีการร่วมมือกันในการขยายเวลาพำนักในราชอาณาจักรไทย รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น เก้าสิบ วันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกรณีที่เดินทางเข้ามารับการรักษาของประชาชนในกลุ่มประเทศสมาชิกคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับค่ะ ซึ่งถือว่าประเทศไทยเรานั้นจริงๆแล้วเราได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพสูงในด้านของการบริการสาธารณสุข ทั้งด้านของมาตรฐานทางการแพทย์ชั้นสูง รวมถึงบุคลากรของเราที่มีคุณภาพแล้วก็บริการที่ดี ซึ่งหลายๆ ปีที่ผ่านมานั้นเราก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาทำการรักษา แล้วก็รวมถึงการเข้ามาตรงมาให้มารับบริการด้านสุขภาพในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากทุกปี โดยเฉพาะประเทศในกลุ่ม จี ซี ซี ก็คือกลุ่ม